สวัสดีค่ะ อยู่กับน้อยแทรกเตอร์และเจ้าฟอร์ดเจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์นะคะ อันนี้น้ำเต็มเลยค่ะ เมื่อวานมาขังน้ำใส่นานะคะ มาปิดคันนา รถคันนี้ถ้ามีน้ำนี่ ลงได้นะคะ แต่ถ้าเป็นแบบน้ำบ้าง โคลนบ้างนี่ก็ลงไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดน้ำแบบนี้เนี่ยลงสบายๆเลยนะคะ ตรงนั้นจะเป็นเนินๆนะคะ น้ำจะไม่ค่อยถึงเท่าไหร่ ตรงที่รถไถอยู่ ก็จะเป็นลื่นๆหน่อย เหมือนจะย่ำหญ้าก่อนนะ เหยียบหญ้าก่อนนะ แล้วค่อยไถ โอ้โห น้ำกระจายเลยอะ